Listen to me, I am explaining you about this exercise. So, listen to me, please. I am explaining you about this exercise. Listen and focus on my teaching. Alright, this worksheet has two fun parts. Part one the picture crossword puzzle. Look at the pictures next to the empty boxes. Each picture has a name you need to write the letters of the picture's name into the boxes if a box is gray. It means that letter is already there from another word. For example, if you see a picture of an S, you write N-E-S-T -S in the boxes. The letters will Cross over each other, just write a regular crossword puzzle. Part 2 Master pictures to the sentences below. The crossword you see, see small pictures. Labour A, B, C, D, E, F. On the right below, there are six sentences. You need to read each sentence and then draw a line from the sentence. To the picture that is best described. For example, if the sentence says, Go to the market, you look for the picture where somebody is going to the market. If the sentence says, Go to the beach, you look for the picture where somebody is going to the beach. It's like a matching game, have fun. By the way we will learn more first English vocabulary. Please open page two เปิดไปหน้าที่2องนะฮะไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอ,อังกฤษเนิ e ่ม neck และสร้อยคอ n ละสร้อยคอ หนึ necklace สร้อยค N E C K L A C necklace สร้อยคอส earring ตั so e ear ้งหู so E A I N earring ตั้งหูสอง earring ตั้งหู E E N T A I N earring ตั้งหูสอง earring ตั้งหู E N T A I N T earring ตั้งหูส scarf ผ้าพันคอ สกาฟ้าพันคอย่าเบอร์จาภาษาอังกฤษนะสามสกาฟ้าพันคอสี่กอล์ฟสมเออร์สี่กอฟ์ฟสมเออร์ี่กอฟ์ฟสมเออร ห้า w a s นาฬิกาข้อมือ W ับปุ A T C S P O S นาฬิกาข้อมือห้า w a s นาฬิกาข้อมือ W ับปุ A T C S P O S นาฬิกาข้อมือห้า w a s นาฬิกาข้อมือ W ับปุ A T C S P O S นาฬิกาข้อมือหอกแมสเซร์ดกำไลข้อมือ คือครูบอกกี่ครั้งเรว่าไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษพอเบสเชเรตก,กำไรข้อมืออเ e บ,บสชเรกำไยข้อมือพอเบสเชเรตก,กำไลข้อมือ้อ e บชเรตกำไข้อมือ เจ็ดบมัวเจ็ดแคบมัวจดบมเจบมวกปดคำเป็น c l i m ปดขำเป็น CLIMB ำเป็นเก้าหิวหุบขาวเก้าหิวหุบขาว เก้าหิวหกขาวเศกโกไปเศกโกไปเชิดตัางเกตเศกโกไปเจแปดเวิร์กทำงานเจดเวิร์กทำงานสวิร r กทำงาเปดเวิรงานนสองเบชายหาด เจ็บสองเบชชายหาด E A H ชายหาเจ็บสองบชชายหาด E A H ชยหาดเจ็บสามมาแค่ตลาด M R K E แค่ตลาดเจ็บสามมาแค่ตลาด M R K E แค่ตลาดเจ็บสามมาแค่ตลาด M A R K E ตลาดสี่สอโรงเรียน เจรงเรียนเสีสครโรงเรียนจะีส์ครเรีนจสีสโรงเรียนจ้าดนสแตนจ้าแนสแตนจ้าด้าแนสแตนหนึ่นกเลส้อยคอ C K E นกเลสร้อยคอนักเรียนจากครูปอขออนุญาตนะลูกป๊หนึ่ง ีด่ดียังไงเดี๋ยวถ้นื่องในโรคจ้าจ้าจ้า I yeah.

จานลาสายตาจากอังกฤษนะดูจากอังกฤษใช้นิ้วจิ้มไปเลยสองเอียริงตังโโหเอียริงตังโโห สามสก้าฟ้าบันคอสาสกาฟ้าบันคอสามสก้าฟ้าบันคอสามสก้าผ้าบันคอหกกอล์ฟถุงมือหกกอล์ฟถุงมือกอฟถุงมือกกอฟถุงมือ 5. w a t าฬิกาข้อมือ W A T C นาฬิกาข้อมือาฬิกาข้อมือ 5. w a c h นาฬิกาข้อมือ Watch นาฬิกาข้อมือ Watch นาฬิกาข้อมือ c ากอกําไรข้อมือ ขอบัสเลตกำไรข้อมือ R A E L กำขอมือบัสเชลเลตกำไรข้อมือ B R A C E L E T กำไลข้อมือเจแคบปวดยาละสายตาจากภาษาจีนนะเจ็ดแคบว C A B แคบปวแคบว C A B แคด

ิบกอไปสิบกอไปสิบกอไปสิบปดเวิร์กทำงานจิ้ mit, มภาษาอังกฤษไปด้วยสิบปดเวิร์กทำงานสิบแปดเวิร์กทำงานสิบดเวิร์กทำงานสิบสองเบชชายหาดอาร์เวีย uh, a ดีโลดาก อาลกอาเบียอย่านะเหลืสิบสองครับที่หสอง 12, 12, เบีย,เ,ยเปิดไปหน้าที่สองโลกเบียเปิดไปหน้าที่สองจากสิบสองเบชไชหาดเบชไยหาด

เดห้าแดนสเตลามแดนสเตลามแดนสเตลามหนึ่งเนกเลสดูจิ้มแต่ภาษาอังกฤษนะอย่าเน่านะจิ้มแต่ภาษาอังกฤษนะอย่าเน่านะหนึ่งเนกเลสสร้อยข้อมือหนึ่งเนกเลสสร้อยข้อมือ ดังๆโอยตายอ่านยางไงสมดตอดไขยนฟังดูเรื่องจิ้มภาษาอังกฤษด้วยเนิ่งแนกแหลสร้อยไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษนะเนิ่งแนกแหลสร้อยข้อมือ N, D C K L A C E แนกแหล่สร้อยกอเมแหน่งแนกแหล่สร้อย้อือ

นี่ค่ะแมสซารีเปิดไปน้างที่สองจ๊จาร์ไปน,นั่งกับที่ออยโน่นปา่าโลค่ะน้านกับใครก็ได้เอาตามที่สบายใจเอาใหม่ดูตั้งแต่คำแรกหนึ่งนกแร่สร้อยคอ จิ้มด้วยจิ้มภาษาอังกฤษเปิดไปหน้าที่สองจิ้มมังกตเดิมแนกละสร้อยคอ N E C K L A C E แนกลสร้อยคอเดิแนกละสร้อยคอ N E C K L A C E แนกลสร้อยคอเดิมแนกสร้อยคอ N E C K L A C E แนกละสร้อยคอสอเอียริตังหูตั้หอเอียริตังห เชมดังเกตสอเกยริตังโหเกียรกตังหสามสกราฟผ้ามันคอ S C A R F ผ้าบันคอสสกราฟผ้ามันคอ S C A R F ผ้าบันคอสาสกาบผ้าันคอ S C A R F ผ้าบันคอสกอฟถงมือเกียกอสฟถุงมือ T g อมือ E g o l าข้อมือห้า w a t นาฬิกาข้อมือห้า w นาฬิกาข้อมือห้า a t นาฬิกาข้อมือยาเมอรี้มังเกตห้า w a t c นาฬิกาข้อมือหก m a ส e r e t กำไลข้อมือสร้อยข้อมือ เดี๋ยวนะรู้สึกมันจะอ่านว่า b e s t l a b กูขอเช็คนิดเดอร์แป๊บเดียวใจเย็นเย็นโอ b e s ้ b e s t mm. s a t รจริงเออ b e s t mm. s a uh, t ถูกปะอาหมายหก b e s t s a t สร้อยข้อมือกำไรข้อมือมีใคร กแบสแตร์สร้อยข้อมือกำไรข้อมือ B I L แมสแตร์คนข้อมือสอข้มือแมสแส้อยข้อมือกำไข้อมือ B I E T แมสแตรคนข้อมสรมือแท็โมด A T โมด7แท็โมด T โมด7แท็กโมดโมด8ทมงปีน แปดคาเป็น C L I N P เป็นเก้าหหวอุบขาวเก้าเิวีุบขาวเก้าหิวอุบขา S เก้าวียบขากอไป Y B เจกอไป Y B เกอไปสิบแปดเวอร์กทำงาน บบเบ็บแกทำง,งานจบแเวิร์กทำง,งานเจบสองเบชชายหาด T A บสองเบชชายหาด T A บสองเบชชายหาด A าเสามมาคดตลาด M A ตลาดเบสามมาคดตลาด เสา3หน้าแขนตลาด AMR ที่มีมาแขน Dance แม่เล่มาเมาทำไมจิ้มแต่ภาษาเกฤษไม่ต้องดูไทยเนืองแงแสสรยอยคอแดิมแงแสสรยอยคอเดิมแงแสสะยอยคอส,สองเอียริงตังห สองเอีริตังหูอยริงตังหสามสกาฟทอาปันคอสามสกาปทอัสามสกาัสีกอฟสมงมือ C g o f ถงมือ C o f ถุงมือ A wash นาฬิกาข้อมือนาฬิกาข้อมือห w าฬิอมือนาฬิกาข้อมือหอกเบสเลดกำไรข้อมือสร้อยข้อมือ หอกอารดหอกเจมมังเกตหอบบาสเลดกำไรข้อมือซอยข้อ I L n t กไรข้อมือซอยข้อมือหอบบาสเลดกำไรข้อมือซอยข้อมือ I L s s e t กำไรข้อมือซอยข้อมือเจกดแคสมวด C A จกดแคสมวด C A a m จกดแคสมวด C a แปดคาเป็น ปาดคาเป็นปคามบดคาเป็นเ้ามเก้าเฮียวอกขาวเก้าเฮียวหกขาวเก้าเฮีวหขาวเวหขาวสิบกอไปสิบกอไปสิบกอไปสิบแอดเวิร์ทำงาน สิบเอ็ดเวิร์กทำงานสิบเอ็ดเวิร์กทำงานสิเบชายหาดสิบสองเบชายหาดสิบสอเบชยสบชายหาดสิบสามมาแค่ตลาดสิบสามมาแค่ตลาด

หน <fl |ro|> ึ่งเน็ตแหล่สร้อยคอหนึ่งเน็ตแหล่สร้อยคอสองเอียริงต่างหูสองเอียริงต่างหูสองเอียริงต่างหูสามสก๊อผ้าพันคอ 3 scarf qua bần cò. 3 scarf qua bần cò. Đồ đàn mờ, nè. 4 Chim Tàm, 4 golf thùng mờ. 4 thùng mơ. 4 5 wash nari ca khoa mờ. ห้า watch นิกาข้อมือนาฬิกาข้อม no ือห w a h นอมือลนาฬิกาข้อมือของบัสลสกสกำไรข้อมือ P กของบัสสสกำไรข้อมือของบัสสสกำไรข้อมือเล best r กำไรข้อมือแจ็้ามหมวกเจด้หมวกเจบังเกตจ็หมวกจ็ดข้ามหมวกเจดค้ามวกปีนเสทดคาปีนเสทดคาปีนเก้ยหิหวหกขาวเ เก้าหิลหกขาว9กเฮลหขาวเศกอไปเศกอไปเศกอไปเศไปสิบอดเวิร์กทำงานสิบอวิร์ทำงานสิบอวิร์ทำงานสิบสองบีชายหาดสบสองบชายหาด สิบสองเดชชายหาดสิบสามมาแค่ตลาดสิบสามมาแค่ตลาดสิบสามมาแค่ตลาดสิบสี่สกูโรงเรียนสิบสี่สกูโรงเรียนสิบสี่สกูโรงเรียนสิบห้าดังสเตน สิบห้าแดนสแตนยางเหรอสิบห้าแดนสแตนมาซารีเบียมาซารีป้าคนไหนมาส่งจ้าใช่ป้าคนนี้เปล่า ใช่ไหมอีกคนหนึ่งใช่ไหมโอเคเทนเลสเบร์แอนดีลาสต you very มา c h